ลายมือของคนที่จะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้อีกหนึ่งลายมือ ซึ่งแตกต่างจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ นั่นก็คือลายมือของคนที่มีเส้นสีเมียนค่ะ เส้นสีเมียนก็คือคนที่มีเส้นตัดผ่านกลางฝ่ามือนะคะ เส้นสมองกับเส้นใจเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวกันทำให้ฝ่ามือขาดออกเป็นท่อนบนกับท่อนล่าง คนที่มีเส้นซีเมียนนะคะ จะเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุน กล้าคิดกล้าทำนะคะ ดังนั้นจะมีจิตใจที่กล้าหาญในการที่จะลงทุน แต่จะต้องมีเส้นพุทธด้วยนะคะ และคนที่มีเส้นพุทธสวยและอยู่ในลายมือที่มีเส้นสีเมียน จะเป็นคนที่จะประสบความสำเร็จจากการลงทุนทำธุรกิจหรือค้าขายนะคะ เพราะว่าเขาจะมีนิสัยกล้าได้กล้าเสีย กล้าลงทุนนะคะ และยังมีเส้นพุทธที่ส่งผลในเรื่องของความเฉลียวฉลาด ฉลาดทันเกมธุรกิจ ฉลาดในเรื่องเงินเงินทองทอง และฉลาดในการใช้คำพูด ดังนั้นถ้าในลายมือมีเส้นสีเมียน และมีเส้นพุทธที่สวยงาม จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากการลงทุนทำธุรกิจจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ค่ะ ค่ะ และถ้าหากสนใจในเรื่องของศาสตร์การดูลายมือ สนใจที่จะดูลายมือส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ หรือถ้าสนใจในเรื่องของการเรียนดูลายมืออาจารย์เปิดคอร์สสอน ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 6 แล้วนะคะ เรียนดูลายมือออนไลน์นะคะ กับครูเอปัทมพรแห่ง 9Payakon สำหรับคอร์สเรียนดูลายมือออนไลน์กับครูเอแห่งช่อง 9Payakon นะคะ ในหลักสูตรที่เรียนนะคะ มีคลิปให้เรียนรู้เนี่ยกว่า 50 คลิปทั้งคลิปสั้นและคลิปยาว พร้อมตัวอย่างการวิเคราะห์ลายมือรูปแบบต่างๆนะคะ และเกณฑ์ในการวัดอายุจากลายมือด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเอกสารตำราให้โหลดเอามาอ่านนะคะ ในเรื่องของตำราการดูลายมือด้วยค่ะ คุ้มแสนคุ้มทีเดียวเลยนะคะ และถ้ามีปัญหาติดขัดสงสัยลายมือแบบไหน สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้นะคะ ตลอดไม่มีวันหมดอายุนะคะ ความเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีใบรับรองค่ะ สอบผ่านอาจารย์ออกใบรับรองให้นะคะ ว่าผ่านหลักสูตรการเรียนดูลายมือออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 6 แล้วนะคะ สนใจสมัครกันได้ แอดไลน์เข้ามาค่ะ ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ